สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ จะพาทุกท่านนะคะ มาทำกิจกรรมนอกสถานที่กันนะคะ ในวันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่ ตำบลบ้านโตกค่ะ เรามาส่งเสริมการเรียนรู้อาชีพให้กับกลุ่มผู้สูงอายุนะคะที่ อยู่บ้านเหงาๆไม่มีอะไรทำนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ ลูกหลานกลับมาหาไม่ได้นะคะ เพื่อสร้างความรู้สู่ทักษะ สร้างรายได้แล้วก็ให้ความสุขกับผู้สูงอายุนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ค่ะ เราก็จะมารู้จักกับวิทยากรนะคะ คนเก่งนะคะ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ อ่า เป็นคนในชุมชนนะคะ
สวัสดีค่ะ แม่ชื่อแม่อิดสินสร้างค่ะ อยู่หมู่เก้าตำบลบ้านโตกค่ะ
อ
เป็นคนในชุมชนนี้อะค่ะ
ืม อา แม่คะในวันนี้เนี่ยเรามาทำกิจกรรมอะไรกันคะ
เอ่อ เรามาทำกิจกรรมต่อยอดต้นไม้มงคลค่ะ ต้นไม้มงคลต่อยอดจาก
อ๋อ
อ่า ให้กลุ่มแม่บ้านค่ะ
อื
ที่แบบ
ม
อืม อายุนิดหน่อยค่ะ
อ๋อ เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะคะเป็นกลุ่ม
<chuckles> ค่ะ ผู้สูงอายุค่ะ
เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ
อือฮึ ค่ะค่ะ
หนูขออนุญาตหยิบนะคะมาให้ดู
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่าต้นไม้ทองต้นไม้มงคลใช่ไหมคะ
ต้นไม้มงคลค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้นไม้มงคลมี
จะมี เงินกับทองอะค่ะ เป็นต้นไม้มงคลค่ะ
ค่ะ เป็นต้นไม้มงคลสีเงินกับสีทองนะคะ
ค่ะ สีทองค่ะค่ะ
วันนี้นะคะ แม่ก็จะมาเป็นวิทยากรให้กับเรานะคะ เพื่อที่จะ เอามาต่อยอดสร้างความรู้นะคะ ให้กับ กลุ่มของผู้สูงอายุในตำบลบ้านตกนี้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยนะคะว่า เรามีวิธีการทำอย่างไรเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
หนูอยากรู้ว่า มันมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างคะแม่
ก็จะมี เอ่อ เป็นลวดเงินลวดทองนะคะ นี่
อ่าแบบนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นสีเงินค่ะ อันนี้เป็นสีเงิน
ค่ะ
นี่เป็นสีทองแบบ บ้านเราก็ ก็จะมงคลกับเงินกับทองอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
นี้เราก็เตรียมเอามา เอามาบิดเป็นเกลียวให้มันเป็นกิ่งเป็นก้านนะคะ
อ่า อันนี้ก็คือ
เป็นต้นค่ะ
ลวดนะคะลวดสีเงินกับสีทอง แล้วเราก็จะมาบิดให้มันเป็นต้นแบบนี้นะคะ
ค่ะค่ะ เป็นต้นค่ะ ค่ะ
นี่เลยนะคะ อันนี้เราบิดสำเร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
มาบิดเป็นต้นเสร็จแล้วนอกจากนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วย เขาเรียกอะไรแม่อันนี้
อันนี้ อัน เขาจะเรียกแบบเป็นคริสตัลลูกปัดนะคะ ลูกปัดคริสตัลค่ะแล้วก็เราก็จะเอามาทำเป็นแบบ
อ่า
อ่า เหมือนเป็น เป็นคริสตัลอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอุปกรณ์ดอกไม้เล็กๆ แล้วก็มีใบด้วยอะค่ะ
อ่านี่นะคะ
สวยๆเอามาใส่
แบบนี้นะคะ ก็จะมีลูกปัดคริสตัลแล้วก็ใบนะคะ ใบแล้วก็ก้านนะคะ ที่เราจะเอามาประกอบนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ พอหลังจากเราบิดเป็นต้นเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ต่อไปเราก็จะประกอบเป็นดอกเป็นใบใช่ไหมคะแม่
ต้นเสร็จแล้วค่ะ เป็นต้นเป็นดอกค่ะ เป็นใบ แล้วก็ อ่า ถ้าเรา มันจะ มันจะมีปูนปลาสเตอร์นะคะ ถ้าเอามาใส่ ถ้าเราไม่มีเราก็เอาแบบ อ่า เป็นดินน้ำมันอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ดินน้ำมันก็จะง่ายค่ะ
อ๋อ
ดินน้ำมันก็จะมาอัด แล้วเราก็จะ
เอามาอัดลงในกระถางนะคะ
ค่ะ ก็ดันต้นลงไปค่ะ
เอามาอัดลงในกระถาง แล้วก็เอาต้นเงินต้นทองเรานี้เสียบลงไปนะคะ
ค่ะ ค่ะดัน ดันลงไปค่ะ
โทษนะครับ